อ่าสบายดีพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องบุนส่งเลาะกินของเฮาพี่น้องมื้อนี้พามาเลาะกินอยู่ทางตลาดลงหรือว่าตลาดน้อยบ้านปลาไหลเนาะเมืองไชภูทองแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องจะพามาเบิ่งอาชีพหนึ่งที่อยู่ทางเมืองไชภูทองเพิ่นนิยมกันพี่น้องคืออาชีพผ่าหมักตาล
อืม
มื้อนี้เพิ่นว่าโอ้เพิ่นว่าแพงผัวแฮงมาเฮ็ดซอยผัวปกติกับผู้ชายเนาะเพิ่นผ่าเนาะหรือว่าซอยกันทำมาหากินมื้อนี้แม่หญิง
อืม
แม่หญิงคองแซ่บจับมีด <laughs> สามารถเฮ็ดเก่งแท้อันนี้โอ้เฮ็ดเองผ่าเองขายเองตาเท่าใดเกาะอันนี้นะ
หาตาต่อสิบห้าพัน
ห้าตาต่อสิบห้าพัน
อืม
หมักตาลก็ขึ้นราคาเนาะ
อืม
แน่นอนเด้อพี่น้องเว้ยทุกอาชีพขึ้นราคาเบิดเก่งอหลีเฮ้ยถ้าผู้ชายเพิ่นก็จะผ่าสองบาทป๊อกป๊อกนี่แหละผู้หญิงเราสิเก่งส่ำใดก็บ่ส่ำผู้ชายเนาะเนาะแต่ว่าเพิ่นก็มีใจอยากช่วยช่วยกันทำมาหากินผัวบ่อยู่หนูเองเพิ่นว่า
จังน้อยสิแล้วนั่นแหละ
<laughs> งะแบบสามสิบสององศาเพื่อให้หมักตาลแซ่บ <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยคัก <laughs> ชีวิตนี้แน่นอนเพิ่นว่าไผผ่านไปผ่านมาทางตลาดเพิ่นก็มาซื้อช่วยได้พี่น้องแม่ค้าชาวขายทางตลาดบ้านปลาไหล่เพิ่นนี่โอ้ยยิ้มแย้มแจ่มใสสินค้าก็มีแต่อาหารป่าเด้พี่น้องบ่ว่าสิเป็นกบเป็นเขียด
เขียดน้อยกันหลาย
เขียดน้อยก็หลายหลายกระต้องเท่าใดก่อนนางอันนี้ค่ะ
ห้าสิบ สี่สิบพัน
โอ้พอกินเด้อพี่น้องเต้นดองๆๆๆแล้วก็ก็มีหมักกะบกหมักถั่วแห่ไข่มดแดงเพิ่นพี่น้องนี่ไข่มดแดงก็สดๆแม่ค้าชาวขายก็หน้าตาเสาะใสเริ่มรู้สึกว่าละอาย
แล้วก็บกขัวแล้ว
<laughs> ละอายเลยแหละหรือว่าจั่งใดเนาะเออสินค้าซุเพิ่นมันส่วนใหญ่ของซุเพิ่นนี่ก็จะขายแต่แบบว่าภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะพี่น้องเนาะว่าสิเป็นมะกอกถ้าเป็นยามเห็ดปวกเพิ่นก็จะมีเห็ดปวกขายในไหนเนาะอันนี้ยามนี้ก็แม่นยามหมักตาลเนาะพี่น้องเนาะน้ำหมักตาลเพิ่นก็พากันเฮ็ดเองส่วนใหญ่ก็คันมาแต่ทางปากช่องก็จะแนมเห็นเนาะพี่น้องไก่เพิ่นก็ส่วนใหญ่ขายแต่ภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะพี่น้องโอ้ขายฮอดเต่าแล้วก็มีปลามีเอี่ยนบางทีคนไปตลาดไปบ้านโพนเพิ่นอยากมาแวะซื้อไปปล่อยนี่พี่น้องเพิ่นให้บริการดีดีไก่ก็เต็มเลยแนมไปแนมมาโอ้ซะมาเฮ็ดงามแท้อันนี้เบิ่งเด้อพี่น้องเบ้ยให้เบิ่งไก่ไก่ขึ้นต้นไม้โชว์ให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง <laughs> อันตลาดอยู่นี่นั่นจะมีสองภาคทางเนาะพี่น้องเนาะตลาดสิมีอยู่สองภาคทางที่แท้ก็ข้ามหนทางไปก็จะเป็นอีกเมืองหนึ่งนะพี่น้องอันนี้ค่ะตลาดน้อยเฮานี่ก็จะเป็นทางนี้จะแม่นบ้านน่ะเมืองไชภูทองเนาะพี่น้องถ้าข้ามฝั่งทางไปแล้วแล้วก็ก็บ่ไกลกันเนาะพี่น้องใกล้ๆกันนี่ข้ามถนนหนทางไปนี่แวบภาคนั้นก็จะเป็นตลาดน้อยบ้านปลาไหลคือกันแต่ว่าพอจะอยู่คนละเมืองเนาะพี่น้องตอนนั้นจะเป็นเมืองเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตคือกันแต่ว่าคนละเมืองเท่านั้นเนาะพี่น้องคนละภาคทางเพิ่นว่าบ่ใกล้บ่ไกลนี่พี่น้องตลาดจะเบิ่งก็ค้าขายส่วนใหญ่จะเป็นของธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ เมืองไซภูทองกับเมืองจำพรคล้ายคือกันแต่ว่าข้ามภาคทางละแม่นโลดนะพี่น้อง จักหน่อยจะพาไปเลาะเบิ่งสินค้าของซุเพิ่นเนาะพี่น้องช่วงฤดูแล้งนี่ซุเพิ่นขายหยังกันแน่ไปกันเลยอ้าวเฮาข้ามมาแล้วเนาะพี่น้องข้ามถนนหนทางมาแล้วมาพบกับตลาดบ้านปลาไหล่คือกันแต่ว่าเป็นเมืองจำพรเนาะตลาดอยู่นี่เพิ่นก็จะมีสี่เจ้าเด้อพี่น้องเจ้าของตลาดเพิ่นนั่นมาแต่บ้าน อันนี้ตลาดกันนี่ซุ่มนี่ก็จะเป็นของเจ๊ลอยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะนี่ช้างเพิ่นเพิ่นก็จะขายแต่แบบบ้านๆนี่เฒ่าแล้วก็ยังผ่าหมักพร้าวเก่ง นี่พี่น้องส่วนใหญ่เพิ่นจะเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะขายกบขายเขียดนี่พี่น้องนะบ่ว่าสิเป็นน้ำผึ้งเป็นกล้วยถ้าสิเราเห็นนี่เพิ่นก็จะขายแต่ของแบบเครื่องป่าว่าซี้ซะเว้าง่ายๆก็ภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะพี่น้องเนาะมาฮอดนี่ก็ขายดีดีพี่น้องเอ้ยขายดีแท้ดีว่าจนนอนหลับ <laughs> ขายดีแฮงขายหยังน้อแจนี่น้อ
กระป๋อมเขียดน้อยปลาดุกปลาคอ
โอ้
มันจะโตแซ่บ
มักสาลีเพิ่นก็จะต้มร้อนๆปลาดุกนาเด้อพี่น้องกบกบกบปลาแห้งกระปอมหางต่อเพิ่นว่า มาทางนี้คือสีม่วนๆในสงสัยจะเป็นร้านเฮียตุ๋ยเนาะพี่น้องบริการขายสัตว์ป่าทั่วตัวเมืองเฮาเนาะพี่น้องเฮียตุ๋ยเพิ่นจะขายทุกอย่างบ่ว่าสิเป็นหอยผู้ชายมักหอยนี่ ทุกชนิดเนาะพี่น้องหอยหอยน้อยหอยใหญ่แม่นมาร้านเฮียตุ๋ยเพิ่นซอยได้บ่ว่าสิเป็นเต่าปูปลานาน้ำนี่อ่าสบายดีพี่น้องฮอดร้านเฮียตุ๋ยเนาะเพิ่นเนาะเพิ่นบริการทุกอย่างนี่หล่อยังบ่พอสินค้าเพิ่นยังหลากหลายบ่ว่าสิเป็นไข่เป็ดไข่ห่านพี่น้องมาเบิ่งพร้อมภูมิปัญญาชาวบ้านทางตลาดบ้านปลาไหล่เพิ่นแม่นหยังเกาะอันนี้ฮะน้ำตาลก้อน โอ้คักเนาะเอียนเพิ่นก็มีนะพี่น้อง ส่วนใหญ่ตลาดนี่เนาะมีสี่เจ้าตลาดน้อยแต่ว่ามีสี่เจ้าพุ่นเด้พี่น้องในตลาดนี่อันนี้ก็จะคือแมงเอ้ยเต่าเด้เนาะอันนี้มีฮอดแมงดาหรือว่าสิเป็นกระปอมพี่น้องอันนี้ร้านเฮียตุ๋ยเพิ่นขายอยู่สาขาตลาดน้อยตลาดบ้านปลาไหล่เนาะพี่น้องเนาะตลาดน้อยนี่สองตัวเมืองยังบ่พอ ยังมาเป็นสี่เจ้าของนั่นตลาดนี่เป็นสี่เจ้าพุ่นเด้พี่น้องสิพาเลาะไปเบิ่งอีกพี่น้องไปนำกันเลยพี่น้องมาเจ้าที่สามเนาะพี่น้องเนาะเจ้านี่เพิ่นก็ขายอาหารการกินจี่กล้วยจี่มันคือเก่าอ่าขายแต่ภูมิปัญญาชาวบ้านว่าโอ้โหมีส่ำที่เห็นนี่แหละพี่น้องมีฮอดสตรอเบอรี่พู้นใดเพิ่นขายอยู่ตลาดดงนี่อะไรบ่แม่นอยู่ตลาดป่าตลาดดงค่ะยังบ่ฮอดบ้านปลาไหล่เนาะพี่น้องมันจะอยู่ป่าอยู่โคกแต่ว่าแม่ค้าชาวขายเพิ่นมันเข้าฤดูแล้งก็อยากเฮ็ดให้ตลาดแบบว่าคนบ่อยากหลายปานใดเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิพาเลาะไปอีก มาฮอดนี่เพิ่นก็มีปิ้งกล้วยอาหารแบบคือเก่าพี่น้อง ส่วนใหญ่ก็จะขายคล้ายๆกัน เขียดเขียด เขียดแล้วก็ไข่มดแดง มีแต่ของป่าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพาเลาะไปเรื่อยๆพี่น้องไปนำกันเลย มาฮอดนี่ก็เห็นแม่ค้าชาวขายพี่น้อง นั่ง <laughs> ขายดีแฮงจนนั่งลกงอกให้กันเนาะพี่น้องเนาะ แม่ค้าชาวขายซุเพิ่นพี่น้อง ก็ตามแบบว่า อันนี้แหละพี่น้องมันเข้าฤดูแล้งนี่พี่น้องเนาะ ไปทางใดก็แห้งก็แล้ง สินค้าก็หลากหลายก็ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่สัตว์ป่า เมื่อยค้าเมื่อยขายก็นั่งกิน สบายดีแม่เฒ่า ทางช่วงนี้เพิ่นอยากเน้นก็คือแม่นอันไข่มดแดงเนาะพี่น้องเนาะ เห็นหยังแม่เฒ่าสบายดี ไปมาก็อย่าลืมมาซื้อซอยไทเพิ่นพี่น้องเมืองน้องแม่ค้าชาวขาย ส่วนใหญ่ก็ยังอนุรักษ์ไว้ก็คือแบบของดั้งเดิมเนาะพี่น้องเนาะ ของภูมิปัญญาชาวบ้านหาเองเฮ็ดเองขายเอง แล้วจักหน่อยสิพาพี่พาน้องไปเลาะเบิ่งตลาดดงไปนำกันจักหน่อย ตอนนี้มาเมือง เมืองจำพรเนาะผังที่เราอยู่นี่ ข้ามหนทางไปเนี่ยเป็นเป็นเมืองไชภูทองพี่น้องจักหน่อยสิพาไปเลาะตลาดดงเมืองไชภูทองพี่น้องจักหน่อยสิพาไปเลย ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งบรรยากาศทางนอกก่อน ถ้าเป็นอันยามเห็ดออกนี่เนาะหรือว่าบ่แม่นยามแล้งแบบซี้คนก็จะหลายหลายพี่น้องตามเทศกาลทุกเทศกาล มื้อนี้ก็แม่ค้าเพิ่นอยากหยุดแหน่บ่บ่ค่อยได้มาหลายเพิ่นเมือบุญบ้านเพิ่น ปกติก็จะเห็นแม่ค้าหลากหลายกว่านี้เนาะเนาะพาไปเที่ยวตลาดดงไปกันเลย เอาสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มาพบมาพ้อกับช่องบุนส่งเลาะกินของเราคือเก่าพี่น้องอันนี้มาฮอด เมืองไชภูทองเนาะตลาดดงหรือว่าตลาดป่านั่นเองพี่น้องเอ้ยจะพามาเบิ่งนี่เจ้าของตลาด เพิ่นก็ค้าขายนี่เนาะพี่น้องพาชาวบ้านเพิ่นค้าเพิ่นขายกันระดับแรกสิเฮ็ดให้ตลาดงามก็แม่นเจ้าของเพิ่นพาค้าพาขายเพิ่นดุเพิ่นหมั่นเด้อพี่น้องขายทุกสิ่งทุกอย่างเลย อันนี้คือแม่พรเนาะเจ้าของตลาดดง เมืองไชภูทอง เพิ่นมีมะขามหวานสินค้าซุเพิ่นหลากหลายเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งแม่ค้าทั้งซุเพิ่นก็ยิ้มแย้มแจ่มใสส่วนใหญ่ก็จะขายเครื่องป่าเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งพี่น้องแม่ค้าชาวขายเพิ่นมีหยังก็ได้ลงมาขายอยู่ตลาดป๊าสบายดีสาวเฮือง
บ่าวบุญส่งลูกหลายแม่เพลงชื่ออันนั้น
นี่นะพี่น้องแม่ค้าแม่ขายซุเพิ่นค้าขายก็โอ้ขายดิบขายดีนะมื้อนี้เนาะโอ้ยสบายดียาย
ใช่แม่ในลูกหลายแม่
ป๊าเจ้ายังแข็งแรงอยู่เนาะแม่ย่าเนาะ
แห้ง
โอ้ย่างยังย่างมาขายเครื่องอยู่บ่โอ้เก่งเก่งเก่งอายุจักปีแล้วแม่ย่า
จังได้แม่ก็เฮาบ่บอกเนาะบ่ฮู้เบิ่ง
แม่ลืมบอก
เบิ่งอากาศเป็นเอา
โอ้เบิ่งห่างข่าว คือยังย่างมื้อหนึ่งสองหลัก
จ่อย
จ่อย
จ่อยเฒ่าแล้วของเนี่ยไปดีหา
โอ้ดุมันเนาะ
เออคำว่า คันว่าลำบุงบำลิงคือหมู่คือบ้านคือเมืองหนังกินนอนอันใช่
โอ้เอาสู้ต่อไปแม่ย่าเอ้ยนี่ล่ะพี่น้องสินค้าซุเพิ่นหลากหลายตลาดดงเพิ่นไผไปไผมาก็ยืนอย่าลืมเนาะพี่น้องมาย่างลิ้นหรือว่าย่างพักผ่อนเบิ่งพี่น้องเบิ่งน้ำตาลเพิ่นเฮ็ดโอ้น้ำตาลหยังก่อนี่ทรงแซ่บแท้
น้ำอ้อย น้ำอ้อยกะทิเด้อจ้า
ขอชิมบ่ได้บ่นี่
ได้จ้า
โอ้พี่มีฮอดน้ำอ้อยนี่ตลาดดงเพิ่นจัดได้งามเด้อพี่น้องเนาะไปตามมาซื้อแม่ค้าชาวขายเพิ่นก็หน้าขาวหน้าเซาะหน้าใสแม่นหยังเกาะอันนี้นะโคยมาแต่ไสฮะ
น้ำอ้อยกะทิน้ำอ้อยกะทิ เอามาทีมนี่
โอ้
ว้าวโบเข่ากันเลยเด้อ
โอ้อันนี้เพิ่นแม่ค้าเพิ่นยังให้ซีมอันนี้มันมันกินบ่ได้
ขอบใจ
เอาแนวอื่นก็บ่ได้บ่ให้ซีมยายเฮืองเพิ่นดีใจเนาะค่ะเพิ่นเห็นเฮาเพิ่นก็โอ้ยอยากให้ซีมฮอดมะกอกพี่น้องมะกอกนี่แซ่บเด้อนี่เด้อซีมได้อยู่ตัวนี้น่ะ
จักว่าสิไปเหาะที่ใดบ่จักอี
โอ้เบิ่งดูพี่น้องตลาดดงเพิ่นงามเด้หลากหลายแม่ค้าชาวขายมาขายเครื่องขายของก็คิดฮอดลูกฮอดผัวบาดนี้เบิ่งพี่น้อง
หอยคิดฮอดได้ไดนั่งนอนอยู่มันละคิดฮอดแล้ว
โอ้ขาย ขายหลายอย่างนะ โอ้ช่วงนี้มันมันน้ำมันมันแพงเนาะเศรษฐกิจก็คือเห็นนั่นล่ะพี่น้องไผมาก็อย่าลืมมาซื้อซอยเพิ่นเนาะหมากกะทันก็มีเพิ่นขายส่วนใหญ่อาหารการกินเพิ่นส่วนใหญ่ก็ของกินลิ้นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าซุเพิ่นอนุรักษ์ไว้ก็คือของธรรมชาติสัตว์ป่าบ่ว่าสิเป็นกะปอมหวายก็มีพี่น้องโอ้แม่ย่านี่ก็ยังปิ้งอยู่คือเก่าเนาะปิ้งกล้วยแซ่บเห็นแต่เครื่องขายมื้อนี้บ่เห็นคนเนื่องจากซุเพิ่นเป็นเทศกาลบุญบ้านพากันไปเที่ยวบุญบ้านเบิดเบิ่งพี่น้องตลาดดงนี่งามแฮงเนาะพี่น้องเฉพาะนักท่องเที่ยวบ่ว่าสิเป็นไทยหรือสิเป็นต่างประเทศเวลาเพิ่นมาเพิ่นก็จะแวะเวียนมาซื้อซอยทางแม่ค้าชาวขายซุเพิ่น
ซื้อซอยในเด้อหอยเด้อ
เบิ่งดูพี่น้อง
เนี่ยมาซื้อหอยซอยแน่
อันเพิ่นก็ว่าอยากให้ซื้อหอยตัวเองก็มักอยู่หอยน่ะสินค้าซุเพิ่นหลากหลายเลยพี่น้องมึงเวลาเห็นสินค้าหลายๆก็แสดงว่าเศรษฐกิจของแม่ค้าเพิ่นน่ะดีขึ้นหรือว่าแม่ค้าหรือว่าบ่มีคนมาซื้อบ่หรือว่าแนวใดเนาะ <laughs> แต่ขายดีอยู่บ่เนาะนี่สินค้าซุเพิ่นพี่น้องเป็นตาซื้ออยู่ใดโอ้สาเหตุที่มันหลายหั้นใดโอ้เอาอดเอาอดเอาสู้สู้สู้ต่อไปสู้ต่อไปซุเพิ่นก็ขายดีนะพี่น้องเป็นตลาดที่มาย่างลิ้นหรือว่าย่างพักผ่อนหลังจากกลับมาตลาดดงหลังจากกลับมาจากตลาดดงก็มาแวะเวียนมาซอยซื้อมาหาเลาะซื้อซอยไทเพิ่นนะพี่น้องเนาะเพิ่นเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านของเพิ่นโอ้สินค้าซุเพิ่นซะมาหลายซะมาคักแท้อันนี้คือมีแต่แนวเป็นตาซื้อแท้อันนี้เบิ่งพี่น้อง เบิ่งพี่น้องสินค้าซุเพิ่นหลากหลายให้เลือก มีแต่ของผลิตภัณฑ์ หรือว่าของภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะพี่น้องเนาะส่วนใหญ่ก็จะเห็นแต่แม่คนขายพี่น้องโอ้คนขายตลาดดงนี่เต็มเลย แต่ว่าบ่มีคนซื้อเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเนื่องจากว่าน้ำมันมันแพงแล้วเพิ่นบ่ค่อยได้มาหรือว่าเป็นเทศกาลซุเพิ่นก็จะหลายเนาะแต่ตอนนี้ก็ยังบ่มีแหละนั่งเบิ่งกันเมื่อยขายแล้วก็นั่งหลับอย่าลืมให้กำลังใจไทยซุเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้สิพาไปเลาะต่อเนาะพี่น้องเนาะไปกันเลย มาฮอดแม่ค้าชาวขายเพิ่นก็ยังใจดีพี่น้องเพิ่นนั่งค้านั่งขายเพิ่นโอ้ยอยากให้ซื้อซอย มีแต่อาหารภูมิปัญญาชาวบ้านเราแม่เฒ่ามากินนี่แหละสินค้าเพิ่นก็น้อยบ่หลายเนาะพี่น้องแต่ว่าใจก็อยากมาใจสู้พี่น้องเออหมักสังเครื่องขายก็คือเราเห็นนี่แหละอ่าไผมาก็อย่าลืมมาซื้อซอยไทเพิ่นนำน้องเนาะจะพาเลาะอีกเนาะเบิ่งตลาดเด้อเพิ่นพี่น้องบ่ว่าสิเบิ่งมุมใดก็งามเนาะเป็นตลาดที่สะอาดสะอ้านเนาะพี่น้องเนาะเหมาะกับการมาท่องเที่ยวเด้แขกมาก็แม่นเพิ่นมาแล้วเพิ่นก็มาแวะพักผ่อนมาผ่อนคลายหรือว่ามาย่างเล่นโอ๊ยสบายดีทางนี้เพิ่นก็จะเป็น เอฟ ซี ประจำเนาะนี่พี่น้องเพิ่นขายอาหารการกิน มาแต่บ้านหลักสามสิบห้าเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต บ้านเกิด แล้วก็สิพากันมาเที่ยวบุญมื้อนี้ค่ะว่าสิมากินข้าวปุ้นเฮือนนางคำปอก
นะปอกบ่ได้เห็น
<laughs> นี่แหละนะพี่น้องเบิ่งตลาดซุเพิ่นมุมสูงลงสูงก็งามงามเห็นจะว่าเนื่องจากว่าบุญบ้านเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เพิ่นขายอัน เบิ่งพี่น้องส่วนใหญ่ก็มีแต่ภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะพี่น้องเนาะอาหารการค้าการขายก็บ่ก็บ่ได้เปลี่ยนแปลงใดคือเก่าพี่น้องคือเก่าเพิ่นขายทางหลังน่าจะเป็นแบบว่าสัตว์ป่าเนาะพี่น้องสัตว์ป่าทางหลังนะแต่ว่าทางหน้าก็มีพวกแมงทอดคือเก่านั่นแหละพี่น้องเอ้ยไผมาอย่าลืมมาซื้อซอยทางเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือตลาดดง เมืองไชภูทองเนาะพี่น้องไผมาก็อย่าลืมมาซื้อซอยทางเพิ่นนะให้กำลังใจแม่ค้าชาวขายซุมเฮาขอจบขอขอบใจเบิดสุผู้สุคน อย่าลืมติดตามทางช่องบุญส่งเลาะกินของไทเฮาเนาะพี่น้องสิพาพี่พาน้องไปเลาะกินอยู่ไสอีกอย่าลืมให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย